รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
โลกใบนี้มีดินแดนกว้างไกล ทุกแห่งหนมีผู้คนมากมาย เชื่อมโยง เข้าถึงกันได้ แหล่งเรียนรู้คู่กับจินตนาการ ทุกความฝันกำลังสร้างสรรค์ โลกออนไลน์ ด้วยมือเรา Come on come on everybody ที่แห่งนี้มารอเสิร์ฟความรู้ ปัปปาดา IDOL CLUB ปัปปาดา IDOL CLUB IDOL CLUB
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ IDOL CLUB คลับของคนมีฝันที่จะมาสร้างพลังแห่งความสำเร็จไปด้วยกัน หากคุณเป็นคนที่มีความฝันแต่กำลังท้ออยู่ อยากจะขอลุกขึ้นสู้ อย่าเพิ่งท้อนะครับ เพราะว่าวันนี้เรามีแรงบันดาลใจดีๆ จะมาเล่าให้ฟัง IDOL CLUB วันนี้นะครับพามาแถวพระราม2ครับ เรามีเรื่องราวดีๆ เติมพลังบวกให้กับคุณผู้ชมครับ กับหนึ่งในอาชีพออนไลน์ที่ไม่ธรรมดาครับ เพราะว่าสามารถสร้างรายได้ได้อย่างมากมาย จนกระทั่งตัดสินใจลาออกจากงานประจำครับ ซึ่งปัจจุบันนะครับเขาก็ต่อยอดความสำเร็จจากธุรกิจคุณพ่อนะครับ และสามารถสร้างยอดขายได้อย่างมากมายเลยครับ อยากรู้แล้วใช่ไหมครับผมว่าเขาจะทำอย่างไร ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้ว เดี๋ยวตามผมมาเลยครับ นี่มาถึงแล้วนะครับกับสวนบุษรินนะครับไม่ต้องแปลกใจเลยนะครับผมว่าทำไมรอบตัวผมเนี่ยถึงมีต้นไม้เยอะแยะมากมายขนาดนี้ครับเพราะว่าไอดอลคนเก่งของเราในวันนี้นะครับเขาเป็นคนที่ต่อยอดธุรกิจจากครอบครัวครับในการขายต้นโกสนออนไลน์ จนกระทั่งประสบความสำเร็จนะครับ และตอนนี้นะครับผมอยู่กับคุณอรวีเจนเจริญธรรมครับหรือคุณขวัญนะครับ
ดีค่ะ
สวัสดีครับ และคุณรพีพงษ์จิตพิรมหรือคุณแบงค์นะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ เป็นเจ้าของสวนบุษรินนั่นเองนะครับผม คุณขวัญและคุณแบงค์นะครับผมต้องบอกเลยว่าสวนเนี่ยร่มรื่นมากๆเลยนะครับ
ค่ะ
ผมเข้ามาเนี่ยโอ้โหมีแต่ความร่มรื่นทั้งนั้นเลยนะครับ ผมคุณขวัญและคุณแบงค์ครับต้นไม้สวยงามมาก ส่วนตัวผมเลยนะ นี่เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ผมเคยเห็นต้นโกสน
อ๋อ ค่ะ
ใช่ครั้งแรกเลยครั้งแรกโอ้โหสวยงามมากนะครับทีนี้คุณขวัญและคุณแบงค์ครับผมขอสอบถามนิดนึงได้ไหมครับว่าที่มาที่ไปของสวนของคุณทั้งสองเนี่ยเป็นยังไงครับ
สวนเนี้ยค่ะมีมา30 ปีแล้วค่ะ
อื
ก็คือเป็นเริ่มต้นจากความชอบของคุณพ่อคุณแม่ค่ะในต้นโกศล
ม ครับ ครับ
แล้วท่านก็เห็นช่องทางในการขยายจำนวนก่อนแล้วก็ท่านก็ฝึก
ครับ
ทำขยายพันธุ์เรียนรู้แล้วก็ต่อยอดมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะจนตอนนี้ก็คือเป็นสวนใหญ่ที่สุดละมีพื้นที่ทั้งหมด14ไร่ค่ะ
14 ไร่เลยใช่ไหมครับคุณขวัญครับโอเคแล้ว
ค่ะ
ก็คุณแบงค์ก็คือโตมาด้วยกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นพี่น้องกันเลยครับ
ใช่ค่ะ
เป็นพี่น้องกันนะครับแล้วก็ก่อนหน้าที่จะมีทำต้นโกศลเนี่ยมาเต็มตัวเนี่ยคุณขวัญและคุณแบงค์ทำอะไรมาก่อนครับ
ของขวัญเนี่ยขวัญทำงานประจำนะคะเป็นเซลล์ขายโคมไฟแล้วก็หลอดไฟค่ะ
ครับ อื
ครับ
ม
ส่วนผมนะครับก็คือทำงานประจำเหมือนกันตั้งแต่เรียนจบเลยก็จะเป็นหัวหน้าฝ่ายผลิตอยู่ที่โรงงานเฟอร์นิเจอร์ครับ
ครับ
ใช
ครับผม
่
อ๋อครับแล้วทำไมตอนนั้นถึงไม่ต่อยอดธุรกิจครอบครัวถึงมาทำงานประจำอะครับ
จริงๆแล้วนะคะ
ครับ
พ่อกับแม่เนี่ยไม่ได้บอกว่าให้มาต่อยอดเลย
อ่า
คือเขาอะ อยากจะให้ออกไปหาประสบการณ์ข้างนอกทำงานข้างนอกมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคืออยากให้ไปฝึกตัวเองไปเอาความรู้จากข้างนอกมาแล้วค่อย
ครับ ครับ
จะคิดทำหรือจะกลับมาทำอะแม่เขาบอกว่าเขาทำรออยู่ไม่เป็นไร
อืมครับผม
ออกไปหาความรู้ก่อนออกไปหาประสบการณ์ออกไปหา connection ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาก็ได้
แล้วอะไรถึงทำให้เรารู้สึกว่า เราจะต้องกลับมาทำแล้ว
ของขวัญเนี่ยคือด้วยความที่ขวัญรู้สึกอิ่มตัวกับงานที่ทำอยู่แล้วคือด้วยความที่มันตันแล้วด้วยค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือพอเราทุ่มเทกับงานมากๆค่ะเราจะไม่มีเวลาให้ครอบครัวหรือไม่มีเวลาที่จะทำอะไรที่ตัวเองชอบหรืออะไรเงี้ยเราพอก่อนดีกว่าเรารู้สึกเหนื่อยมากแล้วเราอิ่มแล้วเรากลับมาที่บ้านดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ อืม อืมครับผมแล้วของคุณแบงค์นะครับยังไง
งานประจำอะครับก็คือเติบโตปกติไปเรื่อยๆครับไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วก็ทางบ้านผมก็ไม่ได้ห่วงเพราะว่ามีพี่สาวก็ช่วย
ครับ
กลับมาใช่
ดูแลอยู่ใช่
ครับ
กลับมาก่อน
จนประมาณช่วงเมื่อสักปลายปีที่แล้วครับช่วงปลายโควิดก็ทางคุณพ่อครับเริ่มมีปัญหาเรื่องสุขภาพแล้ว
ใช
ครับ
ซึ่ง่ไม่สามารถแบบสามารถลุยได้เต็มร้อย เขาก็คุยกับผมว่า โอเคถ้าแบงค์อยากจะทำนะก็ให้ออกมาเริ่มเก็บเกี่ยวประสบการณ์สำหรับงานของตัวเองได้แล้ว
ครับ
เพื่อที่จะ ดูแลแล้วก็พัฒนาต่อไปครับ
นี่แสดงว่าตอนเด็กๆเนี่ยเราชอบต้นไม้อยู่แล้วไหม เรามีความชอบอยู่แล้วหรือเปล่า
ต่างกันของขวัญอ่ะไม่ชอบเลย
ไม่ชอบเลยใช่ไหม
ของขวัญอ่ะไม่ชอบเลยไม่คือไม่ได้ใช่ตอนเด็กขวัญคือขวัญจะไม่ค่อยเดินดูต้นไม้คือไม่คือก็รู้แหละว่าเป็นต้นไม้
ไม่โดนแดดเลยตอนเด็ก
ครับ
แต่แยกไม่ออกว่าต้นไหนคืออะไรอะไรยังไงก็คือออกมานี่ก็คือเรียนรู้ใหม่หมดเลย
อ๋อครับผม อืมแล้วของคุณแบงค์อะครับ
ค่ะ
ผมก็สไตล์เด็กผู้ชายโตในสวนนะครับก็วิ่งเล่นในสวนตลอดแล้วก็อยากจะไป ช่วยนู่นช่วยนี่พ่อแม่บางอย่างช่วยได้บางอย่างช่วยไม่ได้แล้วก็พอโตขึ้นมาเนี่ยครับก็มีเล่นพวกต้นไม้
อื่นๆ
แปลกๆเลี้ยงเองด้วยความชอบอะไรเงี้ยครับก็เลี้ยงไล่ขึ้นมาเรื่อยๆ
อืมครับผม ครับ
แต่บางอย่างก็แบบทำเป็นอาชีพเสริมเล็กๆน้อยๆจน เมื่อเนี่ยครับถึงเวลาแล้วก็ค่อยๆขยับมาดูแลในสเกลสวนของพ่อแม่ที่ใหญ่ขึ้น
อืมครับผมแล้วตอนทำอาชีพเล็กๆน้อยๆนี่ทำอะไรครับขายเป็นต้นไม้อะไรครับ
ค่ะ
ผมก็จะมีแคคตัสครับแล้วก็มี
ครับ
พวกไม้ใบตระกูลแบบซิงโกเนียมแล้วก็ มีบอนสีครับ3อย่าง
อืมครับผมก็คือตอนนั้นทำเป็นเล็กๆน้อยๆของตัวเองใช่ไหมครับ
ทำคนเดียวอะครับก็
เหมือนเป็นงาน
ครับ
ขยายคนเดียวไปงานเสาร์
อดิเรก
อ่าครับผม
อาทิตย์ว่างหรือว่า วันไหนเป็นวันหยุดอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ถ่ายรูปขายตอนกลางคืนขายทาง
อ๋อครับผม
ในกลุ่ม Facebook ที่เป็นกลุ่มของคนสะสมต้นไม้นั้นๆครับ แล้วก็ส่งไปรษณีย์
อืมครับ อ๋อ
<laughs> เป็นรายได้เสริม
โอเคเป็นรายได้เสริมเนี่ย
ใช่ครับ
ส่วนคุณขวัญนี่ไม่เอาเลยตอนนั้น
ไม่เอาเลยตอนเด็กๆคือไม่เอาเลยค่ะ
ครับ
แล้วพอออกมาเราก็ค่อยของขวัญเนี่ยเรียนรู้ใหม่หมดเลยคือเริ่มจากการ
ครับ
ทำเองกอกดินปักเองตัดเองปักชำเองเริ่ม เรียนรู้ว่าต้นนี้พันธุ์อะไรต้นนี้พันธุ์อะไร
ครับ
แล้วก็ มันโตได้ยังไงมันทำยังไงถึงจะขยายจำนวนได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วขยายสายพันธุ์ทำยังไงเลี้ยงดูยังไงก็คือเริ่มตั้งแต่เหมือนคนงานทำเลยค่ะ
ครับ อืม ครับ
ใช่ค่ะแล้วก็คุณแม่เขาก็จะสอนค่อยๆค่อยๆสอนขึ้นมา
ครับ
อะไรประมาณนี้ค่ะแล้วค่อย เริ่มเราพอเราเห็นช่องทางช่วงนั้นโควิดยังไม่มาค่ะ
ครับ
เราก็เริ่มเห็นช่องทางว่าด้วยความไปทำงานข้างนอก
ครับ
เราก็จะเห็นว่า ปัจจุบันเนี่ยช่องทางออนไลน์คือการที่แสดงให้เห็นถึงแบรนด์เห็นถึงตัวตนของเราค่ะ
ครับ ทำไมถึงคิดว่าจะต้องเป็นต้นโกศลนะครับมันมีต้นอื่นไหมแต่ทำไมถึงต้นโกศลถึงเรารู้สึกว่าตัดสินใจจะใช้ต้นโกศลครับ
อันดับแรกเลยก็คือพ่อแม่เนี่ยทำสวนโกศลมาให้เราก่อนละ
อ๋อครับผม
ใช่ค่ะแล้วก็เราเห็นมันอยู่ตลอดเวลา
ครับ
แล้วเราเห็นมันตั้งแต่เรายังเด็ก
ครับ
ถึงเราจะไม่ได้สนใจมันก็เถอะนะคะ
โอเค
จน
<laughs> ถึงเราจะไม่ได้สนใจอะไรมันมาก
ถึงเราโตขนาดเนี้ยแสดงว่าตัวโกศลเนี่ย
ตัว product
ใช่ตัว product เนี่ยสามารถขายตัวเองได้
ครับ
อยู่แล้วคือมันจะเป็นโกศลเนี่ยค่ะเขาจะเป็นไม้ที่
ครับ
คลาสสิก
ครับ
อยู่ได้ตลอดไม่ใช่ไม้กระแสไม่มีราคาขึ้นลงแบบดีดขึ้นดีดลงเพราะฉะนั้นนะคะแล้วก็มีกลุ่มคนเล่นอยู่ตลอดเวลา
อืม ครับ อื ม ครับ
เราก็เลยเห็นว่า product เนี้ยมันจะทำให้มันยั่งยืนนะคะ
ครับ
มันยั่งยืนด้วยตัวมันเอง
อืม
เราก็แค่ present ตัว product ให้ลูกค้าเห็น ใช่ค่ะ
ครับผมวงการต้นไม้เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
วงการต้นไม้อะค่ะ มีคนเล่นอยู่แล้ว
ครับ
ค่อนข้างเยอะนะคะแต่ว่าเมื่อก่อนโลกมันเป็นโลกของเขาเรียกโลกออฟไลน์ค่ะ
ครับ ออฟไลน์
ต่างคนต่างบ้านต่างเล่นเวลาจะไปซื้อต้นไม้ก็คือ ไปตลาดต้นไม้หรือว่ามีรถเข็นผ่านหน้าบ้านอะไรแบบเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ๋อหรือผมนึกออกแล้วหรือพวกงานเกษตร
ใช่ ใช่
ใช่
งานเกษตรใช่ไหมครับ
ใช
ใช่ครั่บ
อันเนี้ยเราก็จะไปออกบูธ
ใช่
อา
ใช่ออกบูธออกแฟร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าโอเค
ก็จะมีคนไปรวมตัวกันตรงนั้นประมาณนี้ถามว่าใหญ่
ครับครับครับ
อืม
ไหมใหญ่ค่ะแต่พอโลกออนไลน์มันมาแล้วเนี่ยนะคะ
ใช่ครับ
มันทำให้คนที่เขารักต้นไม้อยู่แล้วแต่เขาทำงานไม่ว่างไปเดินหรือไม่ได้แบบมีโอกาสที่จะไปหรือขับรถไม่เป็นหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยค่ะได้เลื่อนดูได้สั่งซื้อทางออนไลน์มันก็เลยทำให้ตลาดต้นไม้ที่เห็นเนี่ยมันบูมขึ้นมาใหญ่ขึ้นมาในช่วงโควิด
ครับ ครับ อืม ก็คือในช่วงโควิดนี่คือตลาดต้นไม้นี่คือบูมขึ้นมาเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ บูมค่ะตื่นตัวขึ้นมาเยอะ
ตื่นตัวขึ้นมาเลยครับ
อืม
มากค่ะ
เหมือนอย่างเมื่อก่อนนะฮะการที่เราจะเจอจะเห็นพบเห็นต้นไม้สวยๆก็จะเหมือนอย่างที่อาจารย์ว่าเราอาจจะเห็นตามงาน
ครับผม ครับ
ใช่
เกษตรใช่ไหม
ใช
ครับครับ
ครับผม่แล้วก็ถ้าใครมีต้นไม้สวยๆเนี่ยอยากจะโชว์เนี่ยวิธีทางเดียวเลยก่อนที่จะมีโซเชียลมีเดียเข้ามาก็คือ
ครับ
การนำไปประกวด
ใช่ตามงาน
เขาถึงจะมีเห็นคน
อ๋องานประกวดต้นไม้
เขา
ชม
ใช่ไหมครับ
จะมีใช
ใช่ครับ
อันนี้เคยป่ระกวดไหมเคยประกวดไหมฮะ
โหนานมากตอนพ่อแม่แบบ
เคยค่ะตอนรุ่นพ่อแม่ค่ะ
อ๋อโอเค
กำลังสร้างชื่ออะไรเงี้ยครับ
ใช
ครับผม
่
ก็เหมือนแบบการที่เราจะเห็นต้นไม้สวยๆต้นหนึ่งใช่ไหมครับเราก็ต้องไปที่งานประกวด
อืม
แต่ทุกวันเนี้ยฮะเราสามารถแบบเดินออกมาแบบว่าตื่นเช้าจิบกาแฟถ่ายรูปต้นไม้สามารถอวดเพื่อนๆได้แล้ว
ใช่ อวดเพื่อน
แล้วมันก็เลยแบบดูเหมือนจะ ทำให้โซเชียลมีเดียเนี่ยมีผลต่อกระแสของ
ของ
สังคมคนเล่นต้นไม้ขึ้นมาครับผม
ใช่กว้างขึ้นคนที่เห็นก็ลองซื้อปลูกชอบก็เพิ่มจำนวนผู้สนใจไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม
เหมือนแชร์ความ
อย่างเงี้ยค่ะ ใช่
สดใสความสวยงามให้กับเพื่อนๆได้รับชมเงี้ยครับ
ครับ
ใช่
ตามโซเชียลมีเดีย
อื
ค่ะแล้วก
มค็รับ
ช่วงโควิดเราจะเห็นเซเลบริตี้แล้วก็ดาราต่างๆถ่ายรูปกับต้นไม้เยอะขึ้น
เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าอะไรครับ
ใช่ อาจจะอยู่บ้านกันเยอะมากขึ้น
อยู่บ้าน
<laughs> แล้วก็แต่งบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ต้นไม้เนี่ยมันมีประโยชน์หลายอย่างทำให้เราเห็นแล้วเราสดชื่นหรือบางต้น
<chuckles> ครับ
บางแบบเนี่ยค่ะเขาก็ช่วยฟอกอากาศด้วย
ก็อากาศด้วย
อืมครับผม
แล้วสวยด้วย
ใช่
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างต้นโกสนเนี่ยช่วยฟอกอากาศไหมครับ
ต้นโกศลช่วยฟอกอากาศได้ค่ะแต่เป็นภายนอกบ้านนะคะ
ครับ
ค่ะไม่ควรจะเลี้ยงในบ้านค่ะ
อืมคือไม่ควรเลี้ยงในบ้านเป็นภายนอกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเป็นภายนอก
ใช่ครับ
ครับ
ค่ะ
ในช่วงแรกที่เริ่มขายออนไลน์เนี่ยเจอปัญหาอะไรบ้างครับเจอไหมครับ
ปัญหาแรกเลยนะคะลูกค้าไม่เชื่อมั่นว่าต้นไม้จะสามารถส่งผ่านขนส่งได้
ครับ อ๋อ ส่งผ่านขนส่งได้
ที่เป็น
<laughs> ใช่
แล้วเราส่งไปยังไงก่อนเราส่งยังไงก่อน
ที่เป็นพัสดุ
ใช่ที่เป็นพัสดุเป็นกล่องเป็นอะไรเงี้ยค่ะ
เป็นกล่องแยกดินแยกต้นมาเหมือนก๋วยเตี๋ยวไม่ใช่ใช่ไหม
จะบอกว่าสวนเราเนี่ยส่งต่างจากที่อื่นเราเป็นเจ้าแรกที่ขายโกศลออนไลน์
จะ
ครับ
เราจะส่งแบบถอดกระถางค่ะ
ถอดกระถาง
ใช่เราก็จะ
ก็คือมาเป็นรากใช่ไหมครับ
โนค่ะมันจะเป็น <laughs> ตุ้มดินค่ะอาจารย์
<laughs> อ๋อ
มันจะเป็นตุ้มดินห่อรากเอาไว้ค่ะและในตุ้มดินเนี่ยจะมีความชุ่มชื้นพอที่จะทำให้ตัวใบและต้นนะคะเขาจะอยู่ในกล่องได้เป็นระยะเวลา
โอเค ครับ
3-5 วันพอใช่ค่ะลูกค้า
3 ถึง 5 วัน แต่ไม่โดนแดดใช่ไหม
ใช่
ไม่โดน
ลูกค้าแกะออกมาเนี่ยก็จะยังสดสวยเหมือนเดิมค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะเหมือนอยู่ในกระถางเลยแล้วลูกค้าก็
เอาไปปลูก
สามารถเอาไปลงกระถางได้เลยค่ะแล้วก็พักฟื้นแค่อาทิตย์เดียวใช่ค่ะ
อืม นี่แสดงว่าเวลาส่งนี่คือส่งแบบเหมือนส่งพัสดุทั่วไป
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ไม่ต้องมีแบบว่าไปตู้ฟรีซอะไรไม่ต้องไม่เกี่ยว
ถูกต้อง ไม่ต้องค่ะไม่ต้องเลย
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวเลยใช่ไหมครับ
โกศล
ใช่ครับ
ใช่ค่ะโกศลส่งง่ายค่ะ
อืมเพราะว่าผมแค่จินตนาการว่าเดี๋ยวบางทีกล่องมันพลิกมันคว่ำ
ใช่แต่ว่า ใช่
เดี๋ยวมันอาจจะตะแคงมาพลิกอีกด้านหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะอาจารย์เนี่ยลูกค้าก็จะไม่เชื่อมั่นตรงนี้ค่ะตอนแรกๆเขาก็จะไม่เชื่อมั่นค่ะว่าแบบมันสามารถทำได้มัน
ครับ อืมครับ
เราสามารถส่งให้ลูกค้าได้
ครับ
พอเริ่มมีกล่องแรกเริ่มมีกล่องสองเริ่มมีรีวิวลูกค้ากลับมา
ครับ
เราก็เหมือนเขาเรียกว่าอะไรลูกค้าเชื่อมั่นในเราว่าเราส่งได้ทำได้ก็จะมีรีวิวรีวิวเรื่อยๆ
ครับ ครับ
อา
คนก็จะเห็นแล้วก็
อืมครับ
ลูกค้าก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
แล้วเราทำไงให้ลูกค้ามั่นใจอะครับในตอนแรก
เรารับประกันสินค้าเหมือนรับประกันตู้เย็นเลยค่ะ
อ๋อจริงเหรอครับ <laughs> มีเขียนประกันเลยใช่ไหมครับเอาเป็นยังไงครับเป็นยังไงครับ
<laughs> ใช่ค่ะ เรามีเงื่อนไขในการรับประกันนะคะรับประกันเราไม่ใช่แค่ พอถึงมือลูกค้าคือจบนะคะรับประกันเราคือลูกค้าเอาต้นไม้เราลงกระถาง
ครับ ครับ
หลังจากนั้น7วันถ้าต้นไม้มีปัญหาเช่นเหี่ยวเฉาตายหรืออะไรก็แล้วแต่เราคืนเงินค่ะ
อืม
ครับ
ใช่
ครับ
ลูกค้าก็จะพร้อมจะเสี่ยงกับเราเหมือนลองเสี่ยงดูถ้าสมมุติ มันไปถึงคุณแล้วมันไม่ได้จริงๆเนี่ยเราก็จะคืนเงินให้คุณประมาณนี้ค่ะใช่
อืม
ผมว่าอย่างแรกที่ทุกคนน่าจะต้องทำก็คือเราก็ต้องมั่นใจใน product เราระดับหนึ่ง
ใช่
ครับ
แล้วก็น่าจะต้องมีการทดลองอะไรบางอย่างเพื่อเพิ่มความมั่นใจในวิธีการของเราไปด้วยแล้วหลังจากนั้นเราก็เพิ่มตัวการรับประกันนะครับ
ครับ ครับ
เพื่อเป็นตัวโน้มน้าวให้คนแบบกล้าทดลองที่จะสั่ง
ใช่
อืมครับผม
แล้วเมื่อแบบทุกอย่างมันครบอะครับมันก็เกิดเป็นออเดอร์แล้วก็จะ เมื่อมันสำเร็จนะครับมันก็จะมีรีวิวกลับมาแล้วมันก็
ใช
ครับ
จะเป็น
่
cycle อยู่อย่างเงี้ยครับแล้วมันก็จะ
อืมครับ
เติบโตเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆใช่ค่ะ
ครับ อืมแล้วคุณแบงค์ครับไอ้วิธีการที่ดึงออกมาแล้วก็เป็นตุ่มดินเนี่ย
ครับ
อันเนี้ยคิดได้ยังไงครับหรือว่ามันมีอยู่แล้วหรือว่าเราดีไซน์มันขึ้นมาเอง
จริงๆจริงๆเมื่อก่อนนะครับมันจะมีอยู่แล้วในการ
จัดส่งข้ามประเทศ
ส่งต้นไม้ข้ามประเทศในละแวกเพื่อนบ้านสมมุติเราส่งต้นไม้ครับลงไปใต้ลงไป
ครับ
มาเลเซีย
มาเลเซียใช่ครับ
ฟิลิปปินส์อินโดค่ะ
ถ้าอย่างเมื่อก่อนเลยเนี่ยเขาจะถอดขึ้นมาปุ๊บล้างรากฉีดแบบไม่มีดินสักก้อนเลย
อ๋อแบบที่ผมคิดใช่ไหม
ใช่
ใช่
แบบที่ผมคิดใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
<laughs> ใช่ครับแล้วเขาก็จะห่อ
เหมือนกับแบบเหมือนมันแยกไปเลยแยก
ใช่ครับแยก
ใช่ใช่
ดินแยกราก
แบบรากขาวๆเลยแล้วก็ห่อกระดาษหนังสือพิมพ์ยัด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 กล่องละ500ต้น
ใช่
ส่ง
ส่งขึ้นเครื่อง
ขึ้นเครื่องลงเรือไปแต่ทีนี้เนี่ยพอโลกมันพัฒนาเรื่องการขนส่งมันดีขึ้นใช่ไหมครับ
ครับ
เร็วขึ้น
เร็วขึ้นหลายๆอย่าง support มากขึ้นในการค้าระหว่างประเทศเนี่ยก็เขาก็จะมีคนคิดวิธีต่างๆขึ้นมาอย่างเช่นอย่างโกศลเนี่ยครับถ้าเราไปแบบรากเปลือยเลยมันจะ มีฟื้นตัวยากและ
ฟื้นตัวยากค่ะ
ครับ
บางต้นเราสมมุติเราสั่ง500เราอาจจะมี loss สัก 10% อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
อืม
ลูกค้าก็จะเสียตรงนี้ไปอย่างแล้วก็หลังๆมาเนี่ยเขาเลยพัฒนาให้มันเป็นแบบมีดินติดไปได้บ้าง
มีตุ้มดินมีพิษมอสหรือ
ครับ
ใช่ครับ
ว่าจะมีพัฒนาการปักชำอย่างอื่นเช่นชำน้ำชำโอเอซิสแล้วแต่วิธี
เพื่อ support ของการส่งออกโดยเฉพาะ
ใช่ ใช่
อ๋อ
เราก็เอาตรงนั้นมา adapt ครับ
แล้วการตุ้มดินเนี่ยคือเป็นตุ้มดินแล้วเราต้องเอาอะไรมาห่อดินด้วยไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะเราจะมีถุงพลาสติกห่อดินแล้วก็มีกระดาษพันจนถึงยอดเลยค่ะก็คือห่อให้เหมือนต้นเหมือนดอกกุหลาบอะค่ะอาจารย์
ใช่ไหม ห่อดินด้วย จนถึงยอด อ๋อครับผมคือไม่ใช่
มิดยอดเลย
มีก็คือเหมือนกับว่าเป็นอัดแน่นไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะถูกต้องถูก
ใช่ครับ เราต้องมา
ครับ
ต้อง
ตบๆให้มันเป็นก้อนดินเหมือนบอนไซมอสที่เขาเอาไปห้อยตามบ้านญี่ปุ่นนะ
เป็นก้อนดิน ไม่ให้
แหมพูดมาขนาดนี้แล้วผมเริ่มสนใจแล้วสิครับว่าต้นโกศลนะครับของคุณขวัญและคุณแบงค์ครับจะหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับงั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวพาผมไปดูหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ได้เลยค
ยินดีเลยครับ
ครั่บ
ะ
ว้าวว้าวว้าวครับตอนนี้อยู่ตรงหน้าผมแล้วนะครับสำหรับต้นโกศลนะฮะผมต้องบอกเลยนะครับว่าอันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ผมเห็นต้นไม้มีสีสันแปลกตาแบบนี้นะครับ คุณขวัญแล้วก็คุณแบงค์ครับอันนี้เป็นต้นโกศลสายพันธุ์อะไรครับ
ครับอาจารย์อันนี้คือสายพันธุ์ใหม่ของทางสวนเลยนะครับเพิ่งจดทะเบียนหมาดๆเลย
อืมครับ
ชื่อว่าบางกอกนิรมิตครับผม ก็จะเป็นโกศล
นี่ครับ
ที่มีเอกลักษณ์ เรื่องสีนะครับสีแดงที่ แดงออก จัดมากน่าจะจัดที่สุดแล้วมั้งครับ
ใช่ใช่ค่ะ
สำหรับตอนนี้
แดงบาดใจมากเลยครับคุณ
ใช่
ใช่นะครับ
แบงค์ครับ
ใช่ค่ะ
อาจารย์
แล้วก็เป็นสีแดงนะคะยอดเป็นสีแดงนะคะแตกยอดใหม่เป็นเขียวค่ะแล้วก็โคนต้นตัดกับสีดำค่ะจะดูสวยงามมาก
อื มสายพันธุ์นี้นี่คือเป็นยังไงมายังไงครับ
สายพันธุ์นี้ครับเป็นลูกไม้ในสวนนะครับที่ผสมขึ้นมา
ครับ
ใช
ครั่บ
อันนี้คือเรียกว่าจดทะเบียนเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับจดทะเบียนครับ
อืมครับผมโอเคผมขออนุญาตนะครับเอาลงอันนี้ลงก่อนนะครับ
ค่ะ ได้เลย
ต่อไปอันนี้คือเป็นสายพันธุ์อะไรครับ
อันนี้เป็นคอลเลกชันจากราศีของเรานะคะที่ออกมาในปีนี้ค่ะก็คือตัวนี้จะชื่อราศีเมษนะคะต้นนี้จะมีลักษณะนี่เลยค่ะ สีแดงอมส้มค่ะเป็นลักษณะเอกลักษณ์ของ ราศีธาตุไฟค่ะ
อืมครับ
นี่ จะแดงอมส้มจัดแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ทรงต้นตั้งสง่างามแบบนี้ค่ะ
อืมครับผม อ่ะโอเคผมสงสัยเรื่องชื่อครับคุณขวัญครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ทำไมชื่อเหมือนมีตั้งตามราศีด้วยครับผม
ตัวจักรราศีเนี้ยค่ะคนนักเล่นโกศลนักสะสมอะค่ะเขาจะมีสะสมเป็นคอลเลกชันเราก็จะค่อยๆทยอยปล่อยออกนะคะของแต่ละราศีตอนนี้ที่สวนจะมีราศีธนูแล้วก็ราศีเมษค่ะต้นนี้ที่ปล่อยออกมาแล้วแล้วก็ราศีอื่นๆกำลังขึ้นทะเบียนอยู่ค่ะแล้วก็กำลังจะปล่อยตามออกมาถ้านักสะสมสนใจนะคะทยอยเก็บเลยนะคะ
ครับ อืมทยอยเก็บเลยนะครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าจำนวนจำกัดด้วยค่ะ
อ๋อครับผมต้นโกศลเนี่ยสมมุติว่าผมซื้อไปนะครับผมต้องรดน้ำเนี่ยวันละกี่ครั้งแล้วก็เยอะมากน้อยขนาดไหนครับ
วิธีดูแลเบื้องต้นนะคะของต้นโกศลเนาะ
ครับดูแลเบื้องต้นครับ
รดน้ำวันละ1ครั้งนะคะแล้วก็เลือกเป็นช่วงเช้าหรือช่วงเย็นก็ได้ค่ะวันละ1ครั้งพอนะคะแล้วก็แดดเนี่ยค่ะโกศลชอบแดดนะคะเป็นไม้แดดควรจะตั้งได้รับที่ที่ได้รับแดดเต็มๆสักครึ่งวัน
ครับ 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 ครับ
นะคะรดน้ำวันละครั้งค่ะส่วนปุ๋ยใส่ 2-3 เดือนครั้งพอค่ะดูแลไม่ยากเลยค่ะ
ครับ อืมครับผมอ่ะอันนี้ตัวต่อไปครับตัวต่อไปเลยครับ
ก็ อันนี้นะครับอันนี้จะชื่อ เป็นไม้ยอดนิยมของทางสวนเลยครับ ชื่อก็จะเป็นมงคลชื่อรวยทันใจครับ ก็เป็นไม้ที่ใบค่อนข้างใหญ่เลยครับแล้วก็สีสันสวยงามหลังใบสีแดง ยอดสีเหลืองครับ แล้วก็ เป็นไม้ที่ชื่อมงคลซึ่งเลยทำให้ได้รับความนิยม
อื
มาก
มากๆเลย
ม
ช่วงนี้ได้
ครับ
ครับผม
รับความนิยมในตลาดมากค่ะ
สายมูครับอาจารย์รวยทันใจใครมีไว้ก็จะรวยทันใจ
อืม สายมูครับรวยทันใจ ครับผมแสดงว่า
ครับผม
<laughs>
ต้นไม้ทั้งสามต้นเนี่ยนะครับเป็นที่ขายดีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
อ่าครับผม
ใช่ค่ะ
ก็จะมีสาม
ก็จะมีน้องใหม่มาแรงแล้วก็สายพันธุ์ที่ขายดีตลอดกาลค่ะ
อ๋อครับผม
แล้วก็ผมเสริมให้นิดนึงนะครับอาจารย์หลักเทคนิคในการ ดูฟอร์มโกศล หรือเทคนิคในการเลือกซื้อโกศลครับ
ครับ
ก็คือ หนึ่งนะครับ ใบ ทรงของต้นเนี่ยครับจะ ค่อนข้างที่จะเต็ม
ฟอร์มเต็ม
สวยงามแล้วก็ไม่รีบไม่หนัก
ครับ
ไม่เบี้ยว
ไปข้างใดข้างหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ตัวใบนะครับที่โคนนะครับจะอยู่ครบ ก็คือไม่หลุดร่วงตรงบริเวณโคนต้นนะครับก็คือหมายถึงว่าใบมันส่งมาตั้งแต่
ครับ
ด้านปากกระถางขึ้นมา เรื่อยๆไม่มีหลุดไม่มีร่วง ส่วนยอดนะครับก็คือต้องดูที่ยอดมันยอดอ่อน
มียอดอ่อนแตกค่ะ
อืมครับผม
ครับผมเวลาเราเลือกซื้อที่ยอดเราต้นโกศลที่ยอดมียอดอ่อนมันก็จะ พร้อมที่จะเติบโตต่อไปได้เลยนั่นหมายความว่ามันไม่ได้มีอาการของโรคหรือเชื้อราต่างๆแล้วก็ใต้ใบครับ
ครับ
ใต้ใบไม่มีในเรื่องของศัตรูพืช เช่นเพลี้ยหรือหนอนครับผม
อืมครับ
เนี่ยครับก็เป็นเคล็ดลับง่ายๆในการเลือกหาโกสนมาปลูกไว้ที่บ้านเพื่อความสวยงามครับ
ค่ะ
ครับทีนี้ผมอยากจะถามในเรื่องของว่าตอนที่เราเริ่มทำสื่อออนไลน์เนี่ยนะครับให้เล่าหน่อยครับว่าหลังจากที่ตอนยอดที่เราเป็น10ต้นเนี่ยเราขยายฐานลูกค้าออนไลน์ได้ยังไงครับ
อันดับแรกเลยเราเชื่อมั่นใน Product เราก่อนอันดับแรกเราศึกษามาอย่างดีเราสามารถแก้ปัญหาให้ลูกค้าได้เราซื่อสัตย์กับลูกค้าค่ะก็คือจัดส่งตามคิวรอบตรงเวลามีระบบหลังบ้านที่ค่อนข้างจะเสถียรค่ะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ มีบริการหลังการขายค่ะอันนี้สำคัญมากคือของเราเนี่ยจะดูแลตลอดค่ะถ้ามีปัญหาอะไรสามารถปรึกษาได้เพราะเราเป็นสวนเองเพราะฉะนั้นเราสามารถดูอาการต้นไม้ได้อยู่แล้วค่ะแล้วก็สามารถเขาเรียกอะไรช่วยกันเลี้ยงกับลูกค้าได้อยู่แล้วค่ะใช
ครับ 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 อืมครั่บผม
ค่ะใช่
แล้วในมุมของคุณขวัญและคุณแบงค์เนี่ยคิดว่าช่องทางออนไลน์เนี่ยเป็นช่องทางที่สามารถ เพิ่มยอดขายทางธุรกิจได้ไหมครับในมุมมองของคุณขวัญและคุณแบงค์
อืม
เพิ่มได้ครับเพิ่มได้จริงเลยครับมันก็เหมือนกับเรามีรายได้เข้ามาสองทางเลยอะครับ
ครับ ครับ
อย่างเช่นแบบตลาดที่เป็นออฟไลน์เรา
ค่ะ
แล้วก็ตลาดที่เป็นออนไลน์ใช่ไหมครับซึ่งทั้งสองทางเนี่ยมันทำควบคู่กันได้ครับ
ครับ
ออฟไลน์เนี่ยก็ดำเนินต่อไป
ดำเนินต่อไป
ครับ
ออนไลน์เนี่ยก็พัฒนาขึ้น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 มาเรื่อยๆ
ใช่
แล้วผมมองว่ามันอาจจะได้เป็น ถึงขั้นอีกช่องทางหลักช่องทางหนึ่งของสวนเลยในอนาคตอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ซึ่ง
อืมครับผม
ค่ะ
ผมมองว่ามันเป็นไปได้ครับ
ครับ
อืม
ต้องแบบศึกษาเรื่องข้อเสียข้อดีของ product อย่างต้นไม้เงี้ยครับ ก่อนที่เราจะขยายหรือขายเข้าไปเนี่ยเราก็จะต้องมีการมาคุยกันแล้วว่าเออโอเคเราขายต้นไม้ทางออนไลน์เราจะเจอปัญหาอะไรบ้าง
ครับ
เราก็คิดกันเลยแบบเหมือนถามตอบกันเลยอ่ะ
ครับ
วันนี้ผมเป็นลูกค้านะพี่ขวัญเป็นคนขายก็ลองถามตอบกันดูก่อนเลยว่าเออ เราจัดการกับ ทุกเคสได้ขนาดไหนเราแบบสมมติเคสขึ้นมาคุยกันเงี้ยครับ
อืมโอเคครับ ครับ
แล้วก็หาทางออกกันไปเรื่อยๆซึ่ง
ค่ะ
มันก็น่าจะเป็นจุดแข็งของการแก้ปัญหาหรือการ ดูแลหลังการขายทำให้ไปวิเคราะห์หรือไป
อืม
ระดมสมองในส่วนนั้นเนี่ยมันก็เลยกลับมาเป็นเหมือนกับจุดแข็งของสินค้าเราด้วยไป
ใช่
ทางหนึ่ง
ใช่
ใช่
ครับ
เช่นซึ่งวิธีเหล่านี้ค่ะจากธุรกิจของเราเนาะ
ครับ
ครับ
ช่องทางออนไลน์อะค่ะสามารถส่งเสริมการขายช่องทางออฟไลน์ได้ด้วย
ครับ
โดยอัตราส่วนเนี่ย ยอดขายเราเพิ่มขึ้นตั้งแต่
อ่าใช่
ครับ
ออนไลน์มีเพิ่มขึ้นประมาณนะคะ3เท่าจากไม่เคยมีออนไลน์มาก่อน
ใช่
อืมครับผม
เพราะฉะนั้นนะคะออนไลน์มันก็จะส่งเสริมให้คนรู้จักเรามากขึ้นลูกค้าขายส่งก็จะมาซื้อช่องทางออฟไลน์ด้วย
ครับ ครับ
แล้วลูกค้าปลีกก็สามารถสั่งผ่านออนไลน์ได้เหมือนกัน
เรียกได้ว่าเหมือน
อืมครับผม
ค่ะใช่
เป็นยอดเติบโตทั้งทางตรงและทางอ้อมเลย
อา
ใช
ออน่
โอเค
ใช
ไลน์
ครับผม่ลูกค้าส่วนใหญ่เป็นลูกค้ากลุ่มไหนครับที่มา
เป็นผู้ใหญ่ขึ้นไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็หลังๆเนี่ยจะเริ่มมีวัยรุ่นมาเล่นเยอะแล้วก็มีตามวัด
ครับ อืมครับ
อะไรเงี้ยก็
อ๋อมีตามวัด
มีมาด้วยค่ะใช่ค่ะมาปลูกใช่ค่ะพระสงฆ์ก็จะ
ก็มีพระสงฆ์ด้วยใช่ไหมครับ อ๋อก็
เป็นที่สนใจ
ชอบ
เป็นที่สนใจเลยใช่ไหมครับ
ชอบใช่ค่ะชอบปลูก
ใช่ครับใช่
อ่า
โกศลเขาบอกว่ามาสวนเราแล้วมีสายพันธุ์แปลกๆเยอะอะไรเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
อ๋อครับผมแล้วลูกค้าที่ไกลที่สุดเนี่ยมาจากไหนครับ
โอ้ นครศรีธรรมราชก็มีค่ะหรือว่าเชียงใหม่ก็มีก็คือซื้อผ่านช่องทางออนไลน์
ครับ
เราส่งทั่วประเทศได้เลยค่ะใช่
อืมครับผม ครับออกไปส่งทั่วประเทศได้เลยใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ
ครับ
โอเคคุณขวัญกับคุณแบงค์เนี่ยโอ้เรียกว่าสร้าง มาค่อนข้างที่จะน่าประทับใจมากนะครับอยากจะถามหน่อยครับว่าเรามีความพึงพอใจขนาดไหนครับกับธุรกิจเราที่มาถึงจุดนี้ได้ครับ
ถ้าขวัญนะตอนนี้ พึงพอใจในระดับหนึ่งค่ะแต่ว่าก็ยังมองหาช่องทางที่จะต่อยอดไปเรื่อยๆนะคะเพราะคิดว่าก็ยังไม่สุดก็ยังสามารถต่อยอดไปได้อีกอาจจะแบบมีการเปิดสวนให้
ครับ ครับ
ลูกค้าเข้ามา ได้เยี่ยมชมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เดี๋ยวเราขอจัดระบบให้เป็นระบบหน่อยแล้วเดี๋ยวถ้าเปิดเมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะประกาศค่ะ
ครับ อ่า เดี๋ยวแจ้งในเพจใช่ไหม
ใช
โอ่เคครับ
ค่ะเดี๋ยวแจ้ง
ใช่ครับ
ผม
ในเพจค่ะ
ครับ
ครับส่วนผมก็คิดว่าอยากจะพัฒนาขึ้นไปอีกครับทั้งในแง่ของตัวสินค้าเองผลิตภัณฑ์เองอย่างเช่นลูกไม้ใหม่ๆหรือว่าไม้ฟอร์มที่มันใหญ่ขึ้นออกไปสู่ตลาดมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็อยากจะควบคุมปัญหาของการผลิต
ครับ
ให้ได้มากกว่านี้แล้วก็เหมือนจัดการ manage พวก
ระบบหลังบ้านเนาะ
ระบบหลังบ้านใช่ครับ
ท้ายที่สุดแล้วนะครับคุณขวัญและคุณแบงค์เนี่ยผมอยากจะให้ฝากแรงบันดาลใจดีให้กับคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยได้ไหมครับ
อยากจะฝากถึงนะคะบรรดาพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์หน้าใหม่ๆนะคะที่คิดที่จะเข้าสู่วงการการขายออนไลน์เนาะเราอยากให้ มีความอดทนจริงใจซื่อสัตย์ต่อลูกค้าอดทนค่อยๆสู้แล้วก็พยายามแก้ปัญหาในทุกๆวันให้ดีค่ะก็คือพูดอยู่ตลอดว่าความพยายามเนี่ยอาจจะไม่ใช่ที่มาของความสำเร็จหรอกค่ะมันประกอบอะไรหลายๆอย่างเข้าด้วยกันมันถึงจะสำเร็จได้ค่ะแต่ความพยายามเป็นส่วนหนึ่งความอดทนก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันสู้ๆค่ะแล้วเดี๋ยวสักวันเราก็จะประสบความสำเร็จค่ะ
อ๋อครับผม
ครับส่วนผมก็อยากจะฝากกับทุกๆคนที่ดูรายการนี้นะครับว่าอย่าไปท้อแท้ครับเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นล้วนดีเสมอ เรามองหาข้อดี ในเรื่องนั้นๆแล้วก็เอามาใช้ เป็นแรงขับเคลื่อนให้เราให้ไปข้างหน้ามากขึ้นนะครับในทุกๆวันถ้ามันเกิดขึ้นแล้วก็ไม่ต้องไปเสียดายไม่ต้องไปเสียใจครับมันดีทุกอย่างแล้วแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ
ครับ ครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่ผมพูดคุยกับคุณขวัญและคุณแบงค์นะครับผมรู้สึกว่าผมได้ข้อคิดดีๆมากมายเลยนะครับหนึ่งในนั้นเลยที่ผมรู้สึกได้เลยก็คือผมรู้สึกว่าออนไลน์เนี่ยมันใช้ได้กับทุกอย่างจริงๆนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เราอาจจะมองว่าธุรกิจออนไลน์ต้องเป็นอาจจะต้องเป็นธุรกิจ entertain หรือเป็นธุรกิจอาหารเท่านั้นถูกต้องไหมครับแต่พอมาคุยกับคุณขวัญแล้วก็คุณแบงค์เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเห็นไหมครับว่าออนไลน์กับต้นไม้เนี่ยกลายเป็นว่ามันสามารถไปด้วยกันได้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมรู้สึกเลยว่า ทุกๆอย่างนะครับผมนะตอนนี้สื่อออนไลน์เนี่ยเป็นประโยชน์อย่างมากนะครับผมอยากจะฝากครับว่าออนไลน์ไม่ใช่ทางเลือกครับแต่คือทางรอดสำหรับทุกธุรกิจนะครับ ก็ยังไงตอนนี้ผมขอขอบคุณคุณขวัญและก็คุณแบงค์มากเลยนะครับสำหรับเรื่องราวดีๆนะครับขอบคุณครับ
ยินดีมากค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณอาจารย์ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
เป็นอย่างไรบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับไอดอลคนเก่งของเราในวันนี้หวังว่าคุณผู้ชมจะได้รับข้อคิดดีๆแรงบันดาลใจดีๆในการใช้ชีวิตต่อไปนะครับท่านสามารถรับชมเรื่องราวดีๆของเราเป็นประจำได้ที่สถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษากระทรวงศึกษาธิการสำหรับวันนี้ผมคุณขวัญคุณแบงค์และทีมงานขอขอบคุณสำหรับการติดตามและพบกันใหม่ตอนต่อไปสวัสดีครับ ต่อยอดธุรกิจพิชิตจุดขายด้วยการตลาดออนไลน์